สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องปองปายสุผู้สุคนเนาะครับมื้อนี้อยู่กับช่อง หนุ่มออฟฟิศลูกอีสาน Channel คือเก่าเหมือนเดิมครับพี่น้อง มื้อนี้หนุ่มออฟฟิศลงทุ่งครับพี่น้อง วันหยุดเนาะครับ พาพี่น้องมาลงทุ่งลงทา อันนี้นาปังนะครับเอ้ยว่านาปังพี่น้องขออภัยขออภัยครับ นาปีเนาะนะครับนาปีนาปีหกเจ็ดเนาะนะครับ ปีนี้ นะครับก็พ่อเฒ่าก็ลงข้าว เร็วอยู่เนาะครับ อ่ามื้อนี้วันที่อ่าสิบแปด สิบแปดกันยายนนะครับ อ่าสิบแปดกันยาเนาะนะครับคลิปนี้ถ่ายวันที่สิบแปด ก็ ข้าวไร่เทิงเนาะนะครับพี่น้อง อ่าเป็นข้าวพันธุ์เบญจนาคาอ่าเบญจเมฆาเนาะครับ เบญจเมฆานะครับอ่าข้าวหรือหรือว่า อั่นชาวนาบ้านผมก็เอิ้นข้าวเมข้าว ข้าวเอ่อเมฆาเนาะนะครับ ถอกเบิดแล้วครับพี่น้องนี่แก่แล้วครับ หนุ่มออฟฟิศก็บ่ค่อยได้ออกมาเนาะนะครับนาปีนี้เนาะนะครับ อ่าบ่ได้ออกมาเลยเนาะนะครับ ภารกิจหลายอย่างนะครับ พ่อเฒ่าออกมาเป็นหลักนะครับอันทางใต้นี่ก็คือ ข้าวนาคาครับที่ที่ใส่ประจำซุปีเนาะนะครับ ข้าวนาคานี่ยัง อ่า เม็ดยังเขียวอยู่ครับเม็ดยังเขียวอยู่เนาะ นะครับ เม็ดเขียวแต่ว่าก็ป่นหลายครับพี่น้อง อ่าเกิดจาก เมล็ดพันธุ์เนาะนะครับป่นมาหลายนะครับ อ่าเบิ่งสองฝั่งใส่กันครับพี่น้อง ฝั่งซ้ายนาคาฝั่งขวานี่ข้าวเมฆานะครับ เมฆานี่ พร้อมเกี่ยวแล้วครับแต่ว่าพี่น้องเบิ่ง ฟ้าฝนครับมื้อนี้ตอนหนุ่มออฟฟิศถ่ายคลิปอยู่นี่ก็ฝนรินนะครับ ฝนรินฝนตกครับ ก็พากันคุยกันเนาะครับกับพ่อเฒ่ากับแฟนเนาะนะครับก็ มื้อนี้ออกมาว่าสิมาเกี่ยวข้าวครับนัดรถเกี่ยวข้าวไว้แล้วนะครับ อ่าเพิ่นเกี่ยวอยู่อีกทุ่งหนึ่งเนาะครับพี่น้อง ก็คือ สิเกี่ยวมื้อนี้เพราะว่าตอนนี้สถานการณ์น้ำบ่น่าไว้วางใจครับพี่น้อง น้ำ ฝั่งซีนะครับสูงขึ้นหลายเติบแล้วครับพี่น้อง น้ำฝั่งซีสูงขึ้นหลายแล้วก็ อ่าจั่งที่เราเห็นข่าวเนาะนะครับน้ำท่วมหลายทางเนาะนะครับ อ่าใกล้ๆเราก็ฝั่งโขงครับหนองคายบึงกาฬ นะครับก็ท่วมกัน นะครับแต่ว่า ผลกระทบจากฝั่งน้ำโขงก็สิบ่บ่ บ่หลายปานใดมาหาเรานะครับแต่ว่าของเราสิเป็นน้ำซีน้ำพอง ลำน้ำพองเนาะนะครับ ข้าวมันก็ พอเก็บเกี่ยวแล้วครับถ้าเป็นแดดแดดนี่ก็คือแบบ งามแล้วครับแต่ว่า อันนี้ก็ ต้องเก็บเกี่ยวครับพี่น้องเพราะว่า เราเห็นข้าวแล้วเนาะครับถ้าปล่อยให้น้ำท่วมไปซื่อๆนี่ น่าเสียดายเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็สิพากันเอาไปตากแล้วครับพี่น้อง นะครับเก็บขึ้น อ่า เหล่าขึ้น นี่ให้มันแล้วมันทั่วเนาะครับพี่น้องเนาะ เพราะว่าฟ้าฝน น้ำเนาะนะครับก็บ่น่าไว้วางใจ นะครับอันนี้ก็ข้าวก็งามอยู่พี่น้อง เบิ่งฮวงข้าวครับ อ่าเป็นเป็น พันธุ์ข้าวเหนียวครับพี่น้องเป็นพันธุ์ข้าวเหนียวเนาะนะครับ อ่าเป็นพันธุ์ข้าวเหนียวนะครับก็ ถือว่า ฮวงนะครับ พอสมควรอยู่นะครับสำหรับการลง ลงปีแรกเนาะนะครับพี่น้องอันนี้ก็คือลงปีแรกนะครับ ข้าวสำหรับข้าวเมฆา นะครับก็ ถือว่าเร็วอยู่ครับดอบ่ถือว่าดอเนาะนะครับถือว่าเร็วอยู่ นะครับเพราะว่าจั่งข้าวนาคานี่ก็ยัง บางฮวงก็เพิ่งถอกครับพี่น้องนี่บางฮวงเพิ่งถอกเนาะ นะครับ แต่ว่าทางข้าวเมฆานี่ กองแล้วครับคันแม่นแดดดีๆนี่คือแบบ ใบนี่น่าจะแห้งเหลืองเบิดแล้วครับ แต่ว่าอันนี้ก็ ฝนตกอยู่ตลอดครับช่วงนี้ครับ ช่วงนี้ฝนตกอยู่ตลอด อิทธิพลจากพายุเนาะพี่น้องแต่ว่าเราก็ต้อง ชีวิตวิถีชาวนานะครับก็ต้องสู้ต่อ ครับหนุ่มออฟฟิศก็ เฮ็ดงานไปนำเนาะนะครับเฮ็ดงานไปก็วันหยุดก็ ช่วงหลังๆมานี่ภารกิจหลายครับ สองสาม เดือนมานี่ครับ ตั้งแต่เดือน พฤษภามาแล้วเนาะนะครับภารกิจหลายอย่าง นะครับแทบจะบ่ได้มีเวลาลงมา เบิ่งนาบ่ได้ลงมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งคืออย่างเก่าเลยเนาะครับ นาปีปีนี้ก็หัวแต่ได้ลงมานี่แหละครับ จนว่าข้าวถอกแล้วพี่น้องจนสิเกี่ยวแล้วครับมื้อนี้ก็สิเกี่ยวแล้วนะครับของของข้าวนาคานี่นะครับของข้าวเมฆาเนาะพี่น้อง ขออภัยนะครับติดแต่ข้าวนาคาครับข้าวเมฆานี่ก็สิเกี่ยวแล้วมื้อนี้นะครับ เกี่ยวผ่าฝนนี่แหละพี่น้องเอาขึ้นไปตากเอาครับ อ่า เพราะว่ามันมันจำเป็นอีหลีครับเพราะว่าคันเราปล่อยให้มัน น้ำท่วมไปมันมัน มันบ่ได้เนาะมันเสียหายเราไปตากเราก็ยังว่า พอจะได้อยู่ได้กินจักหน่อยอยู่ครับ อ่าคันสมมุติว่าคันแม่นน้ำท่วมอีหลีก็ นาคานี่ก็สิท่วมเบิดเนาะนะครับอย่างน้อยเราก็ยังมีเมฆา นะครับ ข้างบนนี่เนาะนะครับ ไว้ถ้าอยู่ถ้ากินได้ฮอดนาปังอยู่ดอกครับส่ำนี้ครับ เนาะ พอได้กินได้ทานเนาะครับพี่น้องคือว่าล่ะเนาะ อ่าทางนั้นพ่อเฒ่ากำลัง มอบข้าวอยู่ครับ กำลังมอบข้าวอยู่เนาะนะครับ อันนี้ก็พ่อเฒ่าก็เปล่งน้ำออกแล้วครับ เปล่งน้ำออกเพื่อที่จะให้รถเกี่ยว ลงได้ง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะนะครับ อ่า ทางนั้นก็พ่อเฒ่าครับ เฮ็ดนาผู้เดียว <laughs> นะครับเทิงหว่านเทิง ใส่ปุ๋ยตัดหญ้า นะครับดูแลนานะครับ เฮ็ดผู้เดียวของเลาล่ะครับ <laughs> หนุ่มออฟฟิศก็เป็นทุนให้เนาะนะครับพ่อเฒ่าเป็นแรง เป็นผู้ดูแลครับ อันนี้ก็เป็นหัวแต่คลิปแรกเนาะพี่น้องเนาะ คลิปแรก ทางออกมาว่าหันโอ้พี่น้อง ทรหดอีหลีครับ เดี๋ยวขากลับหนุ่มออฟฟิศสิเฮ็ดอีกคลิปหนึ่งเนาะพี่น้อง ทางเข้ามารถหนุ่มออฟฟิศจอดพู้นครับไกลๆพู้นรถพ่อเฒ่า อ่า ปิกอัพก็เข้ามาบ่ได้ครับ จอดอยู่พู้นครับ อยู่ริมน้ำซีพู้นครับ ริมซี ซีหลงครับ อ่า ก็ย่างเข้ามาเอา แต่ว่าก็สิใช้รถของรถ ถอยของรถเกี่ยวเนาะนะครับ ให้เพิ่น ถอยออกไปให้ แล้วเราก็ไปลัดเอาเนาะนะครับ ของของ พื้นที่ข้างเคียงเพิ่นก็เฮ็ดช้าครับ เบิ่งบ่ทันได้ถอกได้หยังอยู่ครับเนาะ ก็ เราก็ฟ้าวเฮ็ด ฟ้าวเก็บเกี่ยวครับ เพราะว่า น้ำท่ามันไว้ใจบ่ได้ครับพี่น้อง ไว้ใจบ่ได้ครับ จักสิมามื้อใดเนาะนะครับ จั่งเราเห็นในข่าวครับพี่น้อง อ่า อยู่ดีดีๆมันก็มาโลดเนาะนะครับ ซุมื้อนี้น้ำมันบ่ไปคลองเก่าครับ ลัดหน้าลัดหลังมันก็ ท่วมได้ง่ายๆครับ หม้องมันเคยไปมันก็บ่ไปครับน้ำ มันก็ไปคลองใหม่จั่งซี้เนาะครับ อันนี้ก็ต้องเฝ้าระวังครับ เฝ้าคันมีโอกาสเก็บเกี่ยวได้เราก็ฟ้าวเก็บเกี่ยวครับ อันนี้พ่อเฒ่ามอบข้าวครับ อ่า เพราะว่าคันเราบ่มอบแบบนี้มัน มันรถเกี่ยวมันเกี่ยวบ่ฮอดแม่นบ่พ่อ มัน ใบใบใบเกี่ยวมันตักบ่ถึงครับ อ่า พ่อเฒ่าเลาก็ มอบลงไปให้นะครับ รถให้รถเกี่ยวเพิ่น เกี่ยวได้เบิด เพราะว่าลางอันมันโดออกมาจั่งซี้มันเกี่ยวบ่ได้ เราก็เราก็ได้มาเก็บเองครับ <laughs> คันเราบ่มอบจั่งซี้เนาะ คันเรามอบเพิ่นก็เก็บเข้า เกี่ยวเข้าไปเรียบร้อยดีเนาะนะครับ อันม้วนพ่อเฒ่าลกออกนั่นคือมันเป็นข้าวปนครับ เพราะว่า คันห่าที่เราอยากเอาแนวเอาหยังจั่งซี้มันก็สิปนไปในปีหน้าในนา นาหน้าต่อไปเนาะนะครับ ข้าวอันนี้ใส่ใส่นาปังได้นำแม่นบ่พ่อ เออมีข้าวนาปังพะนะพ่อเฒ่าว่าเป็นข้าวนาปัง
สามเดือนสิบห้ามื้อ
อืมสามเดือนกว่าครับสามเดือนสิบห้ามื้อสามเดือนครึ่ง
สามเดือนสิบห้ามื้อ
ครับอืม เราก็เลยได้เกี่ยวก่อนหมู่นี่แหละครับพี่น้องเห็นบ่ นะครับ มันเลยได้เกี่ยวก่อนหมู่นี่แหละครับก็ ก็ แต่ว่ารสชาติข้าวอ่อนบ่แซ่บบ่ก็ก็จั่งมาเบิ่งกันครับเพราะว่าบ่เคยกินคือกัน อืมสามเดือนครึ่งเนาะพ่อเฒ่าว่านะครับ อันนี้ก็พร้อมเกี่ยวแล้ว นาคาหัวแต่สอดก็มีแล้วครับลางลางกอหัวแต่สอดแต่ถอก ส่วนเมฆานี่พร้อมเกี่ยวแล้วครับเบิ่งก่อนคันปีหน้า นะครับคัน แต่ว่าปีนี้ถามว่า เบิ่งหมากเบิ่งหน่วยนี่สมควรอยู่ครับ สมควรเติบอยู่นะครับเป็นตาเอาอยู่นะครับเป็นตาเอาแนวอยู่แต่ว่าก็ เบิ่งว่าเป็นตากินบ่รึสิเราสิเฮ็ดขายก็ว่ากันเนาะนะครับ อ่า สำหรับคลิปนี้เนาะครับพี่น้องฝนลงเม็ดใหญ่แล้วนะครับ <laughs> ส่ำนี้ก่อนเนาะนะครับกล้องมือถือหนุ่มออฟฟิศเปียกไปแล้ว นะครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะนะครับเดี๋ยว รถเกี่ยวออกมาก่อนนะครับเดี๋ยวหนุ่มออฟฟิศถ่ายให้พี่น้อง เบิ่งนะครับเป็นกำลังใจให้กันเด้อครับ โดนๆยังได้เฮ็ดคลิปเนาะพี่น้องเนาะภารกิจหลายแฮงนะครับทั้งทั้งงานทั้งเรื่องส่วนตัวหลายอย่างครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับขอบคุณผู้ที่เข้ามาเบิ่งขอบคุณทุกวิวนะครับทุกยอดวิวทุกยอดไลค์ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับทุกยอดแชร์เนาะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ